Lotto BanBan สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้มีแนวทางหวยฮานอยมาฝากกันนะคะเป็นวันที่14นะคะ แล้วก็ใช้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะหวยลาวนะคะ น่าจะได้กันบ้างนะคะเป็น ที่มาก็จะเป็น41ใช่ไหมคะยังไงฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับคอหวยลาวนะคะ ก็จะมีเทคนิคแล้วก็แนวทางมาให้ทุกๆวันพุธนะคะยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคอหวยลาวนะคะ แล้วก็ดีใจด้วยสำหรับคนที่ หยิบ41จาก Lotto BanBan ไปแล้วก็ได้ถอนกันนะคะยินดีด้วยนะคะ ก็พยายามหาที่มันเลขไหลนะคะดีใจด้วยที่เลขเข้านะคะ ยังไงวันนี้มาดูหวยฮานอยนะคะสำหรับคอหวยลาวก็อย่าลืมกดติดตามกันนะคะฝากด้วยนะคะยังไงถ้าใครไม่ทันก็กลับไปย้อนดูคลิปได้นะคะ <laughs> ย้อนดูคลิปนะคะอ่าฮะแล้วก็ <laughs> ทำไมขำอ่ะแล้วก็จะ เขียนผลไว้ให้ด้านล่างแต่วันนี้ลืมนะคะเดี๋ยวจะเขียนผลด้านล่างของหวยลาวไว้ให้ด้วยนะคะสำหรับใต้คลิปนะคะไปตามดูกันได้นะคะเอาละค่ะเรามาต่อที่หวยฮานอยนะคะเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะคือจะเป็นเทคนิคใหม่นะคะก็คือ มัดมันไม่เข้ามา2งวดแล้วนะคะยังไงเรามาลองดูเทคนิคนี้กันนะคะจะเป็น2 3 4 5 6 6นะคะ7นะคะคราวนี้ Lotto BanBan จะให้7นะคะ เป็นตัวเด่นนะคะ7นะคะ2นะคะ7 2นี่คือตัวเด่นนะคะแล้วลองลงจาก2ตัวนี้ก็คือ5นะคะวันนี้จะให้3ตัวด้วยนะคะละค่ะ คราวนี้การเจาะเลขก็คือจะเจาะตามที่เลขที่เห็นนี้เลยนะคะ ลองทำดู10รอบก่อนหน้านี้โอเคนะคะเข้าทุกรอบนะคะ <laughs> เรามาลองดูกันว่า รอบวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะคะก็คือวันนี้นะคะที่ไทยก็คงจะเป็นวันนี้แล้วนะคะ โอเคค่ะยังไงเรามาเจาะเลขกันเลยนะคะเริ่มจาก7ก่อนนะคะเราก็ไล่ไปค่ะ7 9นะคะ7 9 7 4นะคะ70นะคะ70นะคะ75 76นะคะ โอเคนะ เรามาดู2กันนะคะก็จะเป็น2 1นะคะ 23 24 29 27นะคะ24 29นะคะแล้วก็27นะคะ โอเคค่ะคราวนี้สำหรับเลข5เนี่ยเราจะมากันไว้เป็น050นะคะ50นะคะ แล้วก็59นะคะ โอเคค่ะ เราจะเล่นชุดนี้ในวันพรุ่งนี้นะคะ ชุดนี้เลยนะคะลดลงมานิดหนึ่งนะคะ เราจะเล่นชุดนี้ในวันพรุ่งนี้นะคะ ยังไงก็คือเป็นแนวทางนะคือถ้าสมมุติว่าใครมีแนวทางของตัวเองอยู่แล้วเรามาดู lotto BanBan เราจะเอาไปเจาะเองก็ได้นะคะหรือจะเอาไปมัดไปอะไรก็แล้วแต่ตามสะดวกนะคะอันนี้ก็จะเป็นแนวทางให้ทุกคนเอาไปปรับใช้ เฉยๆนะคะหมายถึงว่าตัวเองมีเลขอยู่ในใจแล้วมันชนกันพอดีก็เอาไปเล่นลองดู2บาท3บาทนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ หวยฮานอยวันที่14กุมภานะคะ ค่ะ มาดูกันนะคะสำหรับ3ตัววันนี้จะบอกว่ามี3ตัวมาฝากด้วยจะเป็น057นะคะ057 056 059นะคะ จะเป็นตามนี้นะคะสำหรับ3ตัวนะคะยังไงลองดูกันนะคะยังไงก็เอามาฝากเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวก็จะมีสรุปข้างหลังไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะคะฮานอยเนี่ยจะมีทุกวันที่เปิดนะคะแล้วก็สำหรับคอหวยลาวเนี่ยก็จะเป็นทุกๆวันพุธนะคะยังไงฝากกดติดตามด้วยนะคะแล้วก็ยินดีสำหรับคนที่ ได้ถอนกันนะคะเดี๋ยวไงเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันว่าเลขเข้าไหมนะคะสำหรับหวยฮานอยนะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับเทคนิคใหม่นี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ